ฉ่ายเนาะไอ้นุกไอ้นุกกินว่าแกงจับฉ่ายน่ะ
กิน
บ้าน
ไข่โมโลเนาะไอ้นุก
ไว้มาไม่บ่
อ่ะ
ยังไงกินนะ
นี่ไงกุ้ง
มา
อะไรบ้างมาดูกันไอ้นุก
กิน
ไข่โมโล ไอ้
เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ได้บ่มุก
ฉับชาย อิหยังนี่ไอ้นุก
ปาก
ฮะ
กุ้ง
กุน
ตำอิหยังนี่
ยับตูดยับ
กว้าง
ตำถั่ว
เออ
ยับตูดให้
หมู
เฮ้ย
ก่อนนะ
ลูกชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยวันนี้
เออ
งามงามเก่าเนาะไอ้นกเนาะ
ไปแต่เส้นปากก็ไปแต่เส้นมือ
มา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 มื้อนี้เนาะไอ้นก เอาข้าวเหนียวบ่ไอ้นก เอาข้าวเหนียวบ่
สิแกะ
เหนียว
ปาดอาหารเลย
พี่พี่น้องเอ้ย
เออก้อย
ไอ้นกเสียข้าวที ฮะ
เออ
เอา
สิแกะกุ้งให้ไม่ถุงใส่กุ้งนะ ถุงใส่กุ้งนะ ถุงใส่กุ้งนะ
อีหยัง
ไอ้ว่าต้องจิ้มแล้วเนาะกินสด
อีหยังเดียว อีหยัง วัดเขาซื่อๆครับมันเป็นอีหยังซั่นนี่
หัวรอปั้นเขา
โอ้ยสายปั่นเขาเป็นหยัง มันก็เป็นซั่นนี่ล่ะโอ้ยปั่นเขาสิหัวลอยมากิน
พัก
มาหลายอย่างหลายอย่างไอ้นุกนี่
อ้าวผักนะคะนะ
อืม
นี่คือผัก
มาพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง
กินหยังบอกเด้อเดี๋ยวจะเอาให้กิน
บ่บ่ฮู้สิกินหยังไว้นุกวะ เนาะ
เดี๋ยวหยังบอกหน้าหน้าจะเอาให้กิน
อืม กาม
ส้มตำ
โอ้ยกุ้งไอ้นุกเอากุ้งบ่
อืม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสดนี่ก็
เดี๋ยวสิแกะกุ้งให้
สดไอ้บ่พี่น้องแกงกับชาย
จำน้ำมันนั่น
เอ๊ะ
เออ
อืม
กวดน้ำไปบ่อยห้ามันเผ็ด
เป็นไง แซ่บไหมบ่ไอ้นุก
อืม
อู้สุดยอดอืม
อืม
แซ่บหลาย
เดี๋ยวแกะกุ้ง
เดี๋ยวนี้คือมากินข้าวแต่นี่ได้นุกมันแซ่บบ่ อืม
เดี๋ยว
อืม
อืม
โอ้ ข้าวเหนียวเพิ่ม แซ่บหลายเด้กินอยู่นี่ ใหญ่ดังแล้วใหญ่วงมันด้วยนุก
เออ
มันนี่แกะแล้ว
ดังแล้วใหญ่วงเนาะไอ้นุก
อืม
โอ้ยบ่อยากเว้าตอนนี้มันแซ่บเนาะ
อืม
โอ้ย ยกโป้แถมก้อยเนี่ยแถมก้อย แถมก้อย เออแถมสามห้านิ้วโลด <laughs> ก้อยบ่รู้เอาห้านิ้วโลด
อืม
เอา
คือคือใครมารู้อะ
ไข่โมโลว่าเอาอ่ะ
อืม
เอามึงมักหยัง มักตัวไหนโอ้มักตำซั่ว
จำจำน้ำจำตัว
อ่า เอาใส่กูลองซิมึงมึงก็มัก
อืม
เอา
เอา กุ้ง
อืม
เออ
จับมึงมาตัวนี้
กินกุ้ง
อืม นัว
กุ้งมากินบ่
อืม
เดี๋ยวไอ้ฟาดไข่โมโลกันเด้อ กินบ่ไข่โมโลวะ
กินมั้ง
ไข่โมโล
เดี๋ยวสิป้อน เต้าใส่ปลาแดกมาแล้ว
มา
นี่แหละ
อืม
โอ้
ยัง
เห็นกินตอนหมกหอยแล้วเฮ้ยนั่นหลุด
Okay. แซ่บไหมลูก
หมกหอยหลุดไม่มีใครเห็น
อืม อืม
เอา
และเสียงดังอุบไปนึง
ใจเย็นใจเย็นเกิน
อืม
อืม
อุ้ย คำตาสวด
แซ่บบ่ เผ็ด
แม่งน้ำอีก
เผ็ด
เผ็ดบ่นี่
เออฉันกินน้ำแสดงว่าเพิ่นเผ็ด
ห่วย วางซั่นวะ
เผ็ดบ่หนู
อืม
ใส่น้ำอือลงแล้ว
ใจเย็นได้เลยลูก
แสดงว่าเผ็ด
อืมอืมอืม
เฮ้อเฮ้อ
อ่า
โอ้ย อิ่มก่อนกินเขาวพอดีกินน้ำหลายปัน
อืม
โอ้ยกาก
เผ็ดปากเลยอืมเนี่ย
ปาก
เนี่ย
อืมจับถ่าย
ตัวมีเห็ดเฮ้ยแซ่บ
เอาไปหาเก่าไหมเฮ้ย
บ่ มันคือบ่มีเห็ดปกติมันต้องมีเห็ด
เอากุ้งมากินไหมนุก
เอา
ฮะ
ข่อยแกะกินสองตัวแล้ว
แซ่บป่ะแจ๊
เอามา
แซ่บ
เอาหยัง
ข้าว
เอาเอาหยังไอ้นุก เขา
เอา
นั่นน่ะ นี่คือปั้นที่สองแล้วครับท่าน
โอ้ย โอ้ย อิหยัง โอ้ยจะเขินจะเขิน
แกะแล้วนั่นกุ้ง
ปั้นเขาซื้อหัวหรอโอ้ย
อ่ะกุ้ง
ฮะ
แกะแล้ว
ปาดปาดปาด
กินหัวมันกินตัว <laughs> กูกินหัวมันกินตัว
อืม
อืม อืม
เอ้ย
ยัง
เอาลูกชิ้นมาให้ลูก
ผัก
ผักกินผักเป็นอยู่บ่
กินเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าใส่ผักแล้วกันใส่ลูกชิ้นบุ้ยคูด
อืม
วึด
อืม
วึด บุ้ยสุดยอด
เอาใหม่ไปไกลๆไม่จะเสียบแต่ของ
ยกโป้ยกโป้ ปุ่นปุ่นปุ่นเออ คักหลายคักหลาย โอ้เสียดายตัวนี้ เอาไข่บ่ไอ้นุก ไข่บ่ เอาไข่บ่นี่
แล้ว อ่ะ
โอ้ยดีเดียลืดเลยเอาหัวเลย
อืมไม่คนป้อนเนี่ย สุดยอดเลยวะ
อืม
เอาเหนียวใส่อีก อืม จะเลื่อนอาหารเลยหน่อยนุกนี่เนาะ
อืม
มีคนป้อนพร้อมเนาะ
จำน้ำจำมันนี่
อืม
กินตอนไปไหนเพชรเนาะหนูเนาะ
มีคนป้อนพร้อมหน่อยนุก
อืม อืม
เดี๋ยว
จะเลื่อนอาหารพร้อม
แกะให้
แซ่บพร้อมมีคนเว้า โอ้
อือ
อืม
อืม
อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
กินถึงยังวะหนวดกุ้ง ช่วงหนวดหนวด เอาแม่นั่น
อืม
นี่แกะให้แล้ว
คนแก่ให้พร้อมปะแก่คนนั้นไม่แตะ
เหรอ
บ่
จะแก่ให้ตะบงนุกหลาย
อืม
อุ้ย จักปั่นแล้วครับ
สอง
สองแล้ว มีกินจักปั่นนี่นุก
เอาหมูป่ะนั่น
บอก
เอาว่าเอาเลยบ่หมู บ่จังน้อยบ่หมู
นะ
บ่เอาป่ะนะเฮ้ยจำแต่น้ำตำหมู
อืมมักมักมัก
กับฮอทดอก ฮอทดอก
มักตำหุ้ง
ฮอทดอก
มักตำหุ้ง
ฮอทดอก
มักตำหุ้งบ่
เอามา
เอาหยัง
เจ้า
ข้าวเบิดเลย
เฮ้ย ก็เอาดูสิสิเบิดกล้องเลยลูกพี่ ปั่นที่สามแล้ว
ไม่เห็นเลย มึงกินข้าวเปล่าวะ
บอก
อร่อยจังเลย
เอา
อืมแม่เนี่ยเต็มปากเสียเต็มปากกระดาษที่สูใส่ อืม
เอา
อืม
เอา
ไอ้งอน
อีหยัง
เออมันยังมันมึงปั่นเขา
ไอ้เก่า
มันเป็นหยังเอา
หมา
เอา
โว้ยเอาไป ปั่นที่สามแล้ว
พ่อใจปั่นเขา
แสบหลาย ปั่นเข่า เอาเรียกกินเรียกกิน
อืม
เอามาเจอง่ายเจ๊ฮะ
เอาไป
อืมตัวหน่อยนะ
เดี๋ยวกินไข่กันแม่งมันบอกเครื่องลูกได้คุณยัดใส่นั่นน่ะ ยัดไอ้ข้ามตาสวนหนด อืม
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 เอาเอาตัวหน่อยมากแต่จะกินตัวหน่อย
ใจแล้ว
นี่ดิมันตัวหน่อยเนาะ
อืม
กินเขาอิ่มแล้วยังกินข้าวปุ้นต่อ
บาน อืมแซ่บแล้วนุก
อืม
มือสิว่าจักปั่นมือ
สอง
สอง
อืม
เอามึงได้สามอ่ะดิ
สอง
เดี๋ยวสดสดสดจับฉ่ายกันนุก
ยี่
นี่จับฉ่ายน้ำ
โอ้โห
อืม
เออ
อืม
นั่นเขายังไหนคือหัว
เอา เงินมันไปกุน
ไปใส่อีก
เก็บรั่ว
แต่แม่
แมคโคร
เก็บกด
รถโจก
รถโจ๊ก เห็นรถโจ๊กน้ำทางบ่
ป้าไปใส่ว่านกคือคำเหรอก็ไม่เห็น
ไปเที่ยว
เกี่ยว
ไปเที่ยวเนาะ
ขวดปลาแดก
โอเคหรอก
ขวดปลาแดกไปใส่ไว้อยู่เนี่ย โอ้ยอยู่ขาเจ้าเฮ้ยเอามาเอามาหยอดอีกจังหน่อย
โอเคแล้ว โอเคแล้วนุกเนาะ
เฮ้
อิหยัง
ย
ปลาแดก
ปลาแดก
งู
ปลาแดกแหลกสตอบ่ยอมเลยนี่ เนี่ย ปลาแดกมันแสบแหลกแหลกสตอบ่ยอม
<laughs>
ไม่ยอมเลยเนี่ยปลาแดกปลาร้าเนี่ย
เออ เงา
เออมันแซ่บมันหอมมันนัว
เออ
อ่ะกินข้าวกันเนาะไอ้หนุ่มเนาะ